ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง WKP Auto วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ระดับเรือธงสุดหรูจาก Lexus กับรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 นั่นคือ Lexus LS 500 รุ่นนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่กลมกลืนกันอย่างลงตัว รถยนต์คันนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยมาตรฐานระดับพรีเมียมในทุกรายละเอียด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก LS 500 ปี 2026 มากับรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยและทรงพลังมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้า Spindle Grille ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ซึ่งครั้งนี้ได้รับการออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม พร้อมกับไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวที่มีระบบ Adaptive High Beam ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน เส้นสายของตัวถังรถถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหวต่อเนื่องจากหน้าไปหลัง เพิ่มความหรูหราสไตล์สปอร์ตในส่วนของล้อแม็กให้มาเป็นขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่ทั้งดูหรูและเสริมสมรรถนะการขับขี่ ทางด้านสมรรถนะ LS 500 ปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ V6 ขนาด 3.5 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 416 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาประมาณ 4.6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถหรูขนาดใหญ่ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับถนนทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือเลือกเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารเราจะพบกับความหรูหราระดับสูงสุดที่ Lexus เคยสร้างมาวัสดุภายในใช้ทั้งหนังแท้ไม้และอลูมิเนียมคุณภาพสูงแผงหน้าปัดและคอนโซลกลางได้รับการออกแบบอย่างประณีต เพื่อให้ดูสะอาดตาและใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเครื่องเสียง Mark Levinson ระดับ High-End ที่ให้คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม ในขณะที่เบาะนั่งคู่หน้าและหลังสามารถปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ ทำให้การเดินทางยาวนานกลายเป็นความสบายระดับ First Class จุดเด่นอีกอย่างคือเบาะหลังแบบ Executive Class ที่สามารถเอนได้เกือบ 48 องศามีที่พักขาและที่วางแขนพร้อมหน้าจอควบคุมส่วนตัว ระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซน 4 ทิศทาง และระบบกรองอากาศ Nano X ก็ถูกติดตั้งมาให้เพื่อความสบายและสุขภาพที่ดีของผู้โดยสารทุกคน ในเรื่องของเทคโนโลยีและความปลอดภัย LS 500 มาพร้อมกับระบบ Lexus Safety System บวก 3.0 รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนก่อนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีระบบ Night Vision ที่สามารถตรวจจับคนเดินถนนหรือสัตว์ในที่มืดได้อีกด้วย สำหรับราคาของ Lexus LS 500 ปี 2026 เริ่มต้นประมาณ 80,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2.9 ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าและอากรในไทย โดยราคาจะเพิ่มขึ้นตามการเลือกอุปกรณ์เสริมและระบบขับเคลื่อน ซึ่งหากนำเข้ามาจำหน่ายในไทยแบบ CBU ราคาก็อาจพุ่งไปถึงระดับ 10 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยรวมแล้ว Lexus LS 500 ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานระดับพรีเมียมที่ให้ความสบายและภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามไม่แพ้คู่แข่งจากยุโรป และยังมาพร้อมความเงียบและความนุ่มนวลในแบบฉบับ Lexus อย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถหรูที่ตอบโจทย์ทั้งคนขับและผู้โดยสาร LS 500 รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเสนอในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ